สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ ก็หลังจากที่แอป line นะครับมีการอัปเดตนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้ครับ จากเดิมแล้วเนี่ย ปุ่มตรงนี้จะ ปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นเมนู Timeline นะครับ ซึ่ง line ก็มีการอัปเดตนะครับขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนจาก Timeline มาเป็น Voom นะครับ ก็คือ Line Voom นั่นเองนะครับ ก็คือ Line Voom เนี่ยนะครับย่อมาจาก Video Room นะครับหรือ Visual Room นะครับ ซึ่ง ฟีเจอร์นี้นะครับจะคล้ายๆกับ TikTok นั่นแหละนะครับ เวลาเราเล่นนะก็จะคล้ายๆกับ TikTok นะครับ ก็จะมีการอัปโหลดวิดีโอสั้นนะครับเข้าไปนะครับโพสต์ ใน Line Voom นะครับ ก็เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็แตะมา ที่ตรง Voom เนี่ยแตะมานะครับ เสร็จจากนั้นก็กดไปที่เครื่องหมายบวก นะครับ กดมาที่เครื่องหมายบวกที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เรา นะครับโพสต์ตรงนี้นะครับ หรือเราจะ ถ่ายวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเรามีวิดีโออยู่แล้ว เราก็ กดมาที่รูปดินสอนะครับ กดโพสต์นะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือก รูปภาพหรือวิดีโอนะครับมานะครับ อย่างเช่นผมจะเอาเป็นว่าเอาเลือกรูปเลือกรูปนี้นะครับ ผมจะเลือกรูปที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เนาะเออประมาณนี้นะครับ เราสามารถเลือกหลายภาพได้นะ เลือกทั้งรูปทั้งวิดีโออะไรเงี้ยนะครับได้นะครับ ก็ ผมยกตัวอย่างผมจะเลือกแค่วิดีโอเดียวนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดเลือกนะครับ กดเลือกนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ status ต่างๆนะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ อย่างเช่นผมจะพิมพ์คำว่าอ่ะ ผมจะพิมพ์คำนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดโพสต์ได้เลยตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ง่ายๆนะครับ เหมือนเราโพสต์วิดีโอสั้นนั่นแหละนะครับสำหรับของใครที่ยังไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ ก็ลองทำการอัปเดต ไลน์ดูนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมาให้เราเล่นนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรา กดโพสต์เรียบร้อยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ลักษณะของ Line Voom นะครับ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ลองไปอัปโหลด Line ดูเอออัปเดต Line ดูก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ